กะละนอพอดีเรื่องวันคณานอมซ้อมดูขังคันว่าจะส่งสื่อซ้อมดูขังคันว่าจะส่งสื่อให้คนฟังสะอื่นก็หาว่าก่อนให้ผมดีเล่นล้นของหมูทั้งหมดมีกะเลยที่ดียอดไม่ยอดอายนบุญปืน บุญปืนสะผมเด้อขึ้นมีให้ลำดีใส่หมวนให้นางเอให้นางเอให้เป็นคนงองแงไปย้ำเขาหอมหูบางที่ผมนั้นพอลูกกันว่าเลี้ยงไหลดีให้เดิมพอให้เดิมแม่ให้สมองพอจิตกับสมองพอจิตก็เลื่อนไหลไว้อยู่ให้ไปเที่ยวเป็นทางเลียนกันทันทีเอาละนาบัดนี้ตัวขาว่าก่อนนอกจากนี้ไปพ้นแดดหรือลมนอกจากนี้ไปพ้นแดดหรือลมพญายมทั้งอีสุดไปลำแน่หัวใส่คุณบิดาไปนั่งกันเขาบนเลี้ยงลำมันดานำเดือละเมนแนบหันหัวใส่รอบประตูคุณเขียนความให้มาพร้อมกับเสียงคุณเขียนความให้มาพร้อมกับเสียงว่านั่นแหละว่าแต่อย่างความลำให้ถือแข้ง